สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 10 มิถุนายน 2568 นะคะทุกคนค่ะวัน อังคารเนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ FC ค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบถ้า FC ไม่ชอบให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก่อนที่ท่านจะตามอะไรให้ท่านสังเกตหน่อยเฉพาะกิจกับหน่อยกาชาดก่อนว่าพี่น้อง ว่าจะมาในแนวทางรูปแบบไหนนะคะ ทุกคนคะก่อนอื่นเราไปดูวันที่ 9 ก่อน วันที่ 9 นี้หลุดหมดก็ว่าได้นะคะ ทุกคนเป็นอย่างนี้แล้วค่ะทุกคนถ้าวันไหนหลุด ทุกคนดูนะคะ หน่อยเฉพาะกิจ 6 และ 5 มา 8 โอ้9 8 7 5 2โอเด่นมา 5 อยู่นะคะ ทุกคนคะ เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันมัดรวมทุกคน 5 2 2 5 นะคะ กาชาดให้0และ 9 หลุดมา 0 4 1 1 1 เด่นมา 4 เข้าคู่ 1 4 4 1 มาตัวเจาะมัดรวมนะคะ ทุกคนแล้วก็เข้า 1 1 นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เลขเบิ้ลเกือบทั้งวันเนาะค่ะทุกคน นอยพิเศษให้ 5 และ 4 หลุดมา 8 2 7 3 3 มาเลขเด่นประจำวัน 2 7 7 2 มัดรวมมา 2 นอยปกติให้ 2 และ 1 มา 4 8 8 3 6 นะคะ ทุกคนความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆ 8 8 ใครรูดเบิ้ลน่าจะได้นะคะ ทุกคนค่ะนอย VIP จะให้ 2 และ 1 มา 2 6 0 2 6 นะคะ เด่นมา 2 เด่นมา 2 เนาะพี่น้องมัดรวมมา 2 นะคะ เลขเด่นประจำวันมาเลข 2 ทุกคนคะถ้าเป็นแบบนี้ใจก็อยากให้ทุกคนหยุดนะคะ ทุกคนหยุดตั้งแต่นอยเฉพาะกิจกับนอยกระชาติพุละพี่น้อง <laughs> เวลาหลุดก็หลุดเยอะนะคะ ทุกคนเวลาเข้าก็เข้าจนตกใจเนาะพี่น้องเนาะเราก็ไม่สามารถทราบได้จริง ๆ ว่า วันไหนจะเข้าวันไหนจะหลุดเนาะทุกคนมาต่อกันนะคะ วันที่ 10 ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ 9 มา 4 ตัวบน หน่วยปกติ 3488 หน่วยพิเศษ 5827 หน่วย VIP 5 7260 3บวก4บวก8บวก8บวก5บวก8บวก2บวก7บวก7บวก2บวก6ได้60 60ลบ1เหลือ59บวก1ได้61 จะจับ 2 ตัวบนล่างเหมือนเดิม ใครอยากได้ 3 ตัว 591ถึง599 601ถึง609 611ถึง619 นะคะ ทุกคนค่ะเมื่อวานนี้ 3 ตัวหลุดหมดทุกหน่อยเนาะทุกคน กะบางมือกับเขาดีดีพี่น้อง เข้าจนตกใจขอโทษขออภัยนะคะทุกคนค่ะง่วงนอนทุกคน จังสี่แหละพี่น้องคะถ้าไม่ทำไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเพราะว่าเวลาก็ก่อนบ้านเรา2 ชั่วโมงเนาะพี่น้องถ้าไม่ทำเวลาตอนกลางคืนนะคะทุกคน เวลาตอนเช้าก็จะไม่ทันเข้างานทุกคนค่ะ ต้องตื่นแต่เช้าเนาะพี่น้อง901ตัวท้ายจึงจะมาจับ1 ถึง 9เมื่อวานกับวันนี้คู่ด้านบนเหมือนกันเนาะพี่น้องค่ะก็แล้วแต่ความชอบนะทุกคนมาดูกันค่ะ9ตัวท้ายนะคะ91 92 93 94 95 96 97 98 99 01ถึง09 01 02 03 04 05 06 07 08 09 91ถึง99 91 93 94 97 98 01ถึง09 02 04 07 09 08 11ถึง1 11ถึง19 13 14 18นะคะทุกคนประมาณนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนเรามาดูตัวเด่นค่อยดูตัวเจาะนะคะ1เด่นจะมีทั้งหมด6คู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมด6คู่ต่อวันเนาะพี่น้องตัวเด่นก่อนนะคะ เด่นเฉพาะกิจ3และ2ทุกคนกาชาติ4และ3พิเศษ6และ5ปกติ9และ8 VIP 7และ6วันนี้เลขไม่เบิ้ลไม่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าชอบก็เบิ้ลได้รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนตัวเด่นไม่เบิ้ลเนาะพี่น้องวันนี้ มาดูตัวเจาะนะคะเด่นเฉพาะกิจ3และ2ตัวเจาะ92 02 12 93 03 13กาชา4และ3 93 03 13 94 04 14พิเศษ6และ5 95 05 15 96 06 16ปกติ9และ8 98 08 18 99 09 19 VIP 7และ6 96 06 16 97 07 17นี่คือคู่ต่อเจาะของแต่ละนอยแต่ละรอบนะคะทีนี้ มัดรวมทุกรอบทุกนอยวันนี้อยู่ที่เลข3และเลข4เรามาดูคู่มัดรวมกันค่ะมีทั้งหมด6คู่ทั้งวันก็คือ93 03 13 94 04 14นะคะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นถ้าสมมติว่าท่านไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะให้ท่านจับเด่นแยก กับมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจ3และ2มัดรวม3และ4 3 2 2 3 3 3 3 4 4 3 2 3 3 2 2 4 4 2อย่างนี้เป็นต้น นะคะทุกท่านค่ะทีนี้ เรามาสังเกตฮานอยด้วยกันเนาะค่ะทุกคนจะทำยกตัวอย่างให้ดูนอยเดียวนะคะทุกคน นอยต่อไปถ้าสมมุติว่า FC ชอบ FC สามารถจับใหม่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มาดูกันนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวใจขออนุญาต เขียน วันที่กับเลขเด่นประจำวันสักครู่นะคะ ทุกคนค่ะจะลืมบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่3กับ8นะคะทุกคนวันอังคารเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33เลข3กับเลข8นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ FC ขา ทุกคนทีนี้ใจจะพาทุกคนมา ดู ฮานอยมาสังเกตฮานอยนะคะ ขอให้ FC ทุกๆท่านทุกๆคนที่รับชมอยู่ตอนนี้มีสติในการรับชมกันทุกคนนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะอย่างที่ใจเคยบอกนะคะ ทุกคนหรือ FC ใหม่เข้ามาท่านอาจจะยังไม่รู้นอยเฉพาะกิจกับนอยวัดดวงนอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดคือนอยวัดดวงพี่น้องย่านตะบริเวานะคะทุกคน ท่านจะตามเด่นแยก ท่านจะตามคู่ด้านบน ท่านจะตามคู่มัดรวม คือนอยวัดดวง นะคะ ทุกคนเด่นแยกไหลทุกคนคู่ด้าน ไหลต่อได้ยาวๆถึงนอย VIP คู่ด้านบนเหมือนกัน มัดรวมเหมือนกันนะคะ ตัวไหนไหลตามตัวนั้น แต่ถ้านอยเฉพาะกิจนอยกระชาตินอยพิเศษตัวเด่นหลุดหมด คู่ด้านบนก็หลุดนะคะ ตัวเด่นก็หลุดให้ทุกคนมาดูว่า3กับ8เลขเด่นประจำวันมาหรือไม่3กับ4มัดรวมมาหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้น แต่ว่านะคะถ้านอยเฉพาะกิจก็หลุดนอยกระชาติก็หลุดนอยพิเศษก็หลุด มัดรวม3กับ4ก็หลุด เลขเด่นประจำวัน3กับ8ก็หลุดให้ FC ทุกท่าน หยุดนะคะถามว่าทำไมถึงหยุด โอกาสเข้ามันมีนะคะทุกคนแต่ว่าโอกาสหลุดมันมากกว่าที่จะเข้านะคะ ก็ ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมินเหมือนเดิมเช่นเคย นะคะ ทุกคนค่ะมีสติในการรับชมทุกๆคนทุกๆท่าน นะคะค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 10 มิถุนายน 2568 วันอังคารใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะโชคๆมันๆกันสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ